โอ้มันจักโตละตอนลงหน้านะไก่หมดหลายละ
หลายตัว
อ๋อโธ่มันสวัสดโอ้ทาบีเขาก็ เรียบร้อยบัดนี้ อืม มามาเรียบร้อยแล้วบัดนี้ เอาสบายดีทุกคนวันนี้ก็มาฮอดหน้า แม่ชอบไผ่ไม้แล้วผู้ ชอบไผ่ไม้เฮ็ดพนะจับเป็ดละ มาฮอดก็จับเป็ดโลดโธ่
ยังพอไปจับเลย
โผให้จับ <laughs> โอ้กระเดียวกินต้มไข่ยาวนะ
เขาได้
เอา
จับเขาจับกระจับน้ำ
เอาจะต้มไข่แล้วแล้วก็เดียวว่า
มาค่อยมา
กินทางไข่ผู้ ไข่ไก่ผู้ชอบไผ่ไม้ผู้ เอาทางเป็ดแบบนี้ เอา มาเมื่อกี้นี่ก็ลกกาทุกคนเลย
ไม่ใกล้ทุกแล้วนะ
ลกกาแล้วก็ ตอนแรกกินข้าวกินน้ำแล้วขึ้นดับ ยังบ่ทันแล้วหน้าแม่ชอบไผ่ไม้พี่ นี่กินไข่ไก่น้ำชอบไผ่ไม้พี่เด้อปันตาเด้อ
พอแล้ว
ปันตาสบายดี
ไปดีด้วย
สบายดีนะแม่สบายไหม
ไม่เลยเดี๋ยวมีพร
สบายไหม สบายดี
สวัสดี
ไปเล่นน้ำได้ไหม
ไปพี่เด้อมื้อนี้เจ้า
มาดำนาใช้โพพระเจ้าเลย
เจ้าเด้อจ้ะ
ไปไหม
มา มาริน
มาลิน
เพิ่มมานะ
มาลิน กินไข่
เพิ่มมา
กินไข่ไก่โพะโลดมากอะผู้โอ้ นั่นมันผักละไก่นะล่ะ
ยัง
หมายว่าว่าง
ย่างบ่ จักน้อยหั่น
สามหน่วย
อืม ตอนสามน้อย
โทรชื่อเกินนะ
อืม
ตอนชาวพลอยใหม่น้อยชำชาวบันตานี่โอ้ยไข่ไก่แถวนี้บ่ได้ย่างเลย
ทุบลิ้น
ทุบลิ้นเลย อ่า ก่อนสิเฮ็ดโคเป็ดเดี๋ยวมื้อนี้เด้อ เดี๋ยวนะ
ไม่ได้แม่
เฮ็ดเท่าละแน่ อืมกินเองบ่ได้บ่ <laughs> ยำเวลาแน่เป็นเนาะ ยำมาแล้วไหมใช่ไหม
น้ำได้ น้ำเอือมือแห้ง
นี่จำอ๋อจำกินไข่นี่นี่จำแปะแปะนี่
มันเข้าใจ
มอง
อืม
อืม
อืมแปะแปะกินไปนี่อ่าเจ็บบ่ เจ็บบ่ เจ็บบ่
ไปอื่นข้าวกันนะ แต่มา
โอ้วิธีวิธีโยเอาดึงน้อยกินข้าวนั่นแหละวะล่ะ
มาซื้อมา
โอ้ โยเอาคนอื่นจะกินน้ำ เออ กินพร้อมโลด นี่เอ้ากินไข่ท้าเด้อวันตาเด้อ เดี๋ยวกินตับเป็ดเด้อ อืม กำลังสิลวกเป็ดครับผม
เบอร์
ตัวใหญ่เติบทุกคนเลยนี่ อืม ลวกลำห้อนเนาะ โอ้มันจะโตละตอนลงหน้านะ
ยังอยู่
กินแต่ไก่
โอ้ ไก่หมดหลายละ
หลายตัว
<laughs> อยู่ทางหน้าแม้จะไปใหม่พี่นะ เรื่องเป็ดเรื่องไก่วิธีขาดดิทุกคนเลยขอเลงดิ
สี่ห้าตัวแล้วไก่
อืม ยามลงไหลงหน้านี่โอ้ยอาหารเขาวิธีขาดได้ คือวิทย์จากหน่อไม้หน่อมันก็คือเป็ดไก่โลด เลี้ยงเอง
มีเวลาหากิน <laughs> ดำหน้า
อืม
หมดน้ำไม้แล้วก็ เป็ดไก่แค่นั้นเลย
อืม
ซื้อซีแน่ก็
อืม
ก็นี่
ครับ ครับ
อาหารหลักๆมันก็นี้เด้อเนาะ <laughs>
เป็ดไก่นี่แหละ คนจะพอจะได้เห็ดกินแล้ว ดำหน้า
อ๋อมาเฮ็ดดีเฮ็ดกินนะ
หืม
ค่อย เฮ็ดกินเพราะว่าวิเฮ็ดเด้เฮ็ดมีเป็นในเท่านั้นเลย อืม
เฮ้ยว่าขึ้นไปดำหน้า เดี๋ยวเราเฮ็ดท่า
ก็ ว่าสิเฮ็ดโคเฮ็ดอบเอาแล้วมื้อนี้ได้อเฮ็ดนี่ ว่าสิต้มกินขอต้มแล้วเมื่อวานนี้ไปซั่น
ปีครับผมจงปี
โอเค
ปีปี
นี่ก็เรียบร้อยอันนี้นี่ เดี๋ยวหลายเติบทุกคนเลย อันนี้หัวมันกับตีนมันกับพี่เลยนี่เฮาสีปิ้งหัวท่าบีพี่เลยนะทุกคน เอาอันนี้สีอบหรือโคนะ
เห็นแต่พี่จักนะ นี่เป็นสีเลย จะบ่เกินเฮาก็ได้ โอ้ย เขียนซื้อบ้านตัวเองพูดจากได้ เสียงซื้อบ้านบุญพเนาะ จะจะเขียนกันนะ ตรงนี้ จะเคยจะเคยเบิ่งแล้วเป็นดี ไปกับ
ผู้ทองทงตายตาย
อืม
จะมาแค่ก็ขอชมดู แต่อีละน้อยเบิ่ง ละน้อยนะเหินเขานั้นละน้อย นะเหินไป ละน้อย
เมื่อไม่เท่ามา
ละน้อยนะเหินเจ้านะ
อันนี้
มาแผ่นดิน
ทองทง
มาแผ่นทีละน้อย ยกน้อยก็ได้ ละน้อยนะ
นั่งตักหน้า
เด้งนางเด้งนางเออ
นั่งลุมพี่
นี่ ไว้ ไปดูก่อนนะ
พูดอะไรชอบ พอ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  โอ้ยสั่งเด็ก
ตาจะเลี้ยมัน
เอากินเถอะ พอพอมีทาง นั่งลุมพี่จะนั่งตักนะ
อบเฮาก็ น่าจะสุกแล้วละเดี๋ยวชิมมันก่อน อืม หอมเขิงขนาดทุกคน ป๊อดเข้มข้นขนาดทุกคนเลย สุดยอดแล้วปรุงก่อน เหลือแต่ปิ้งบัดนี้ ไปไปจุดจุด เรียบร้อยอืม โอ้เดี๋ยวได้บัดนี้ป๊อดโธ่มันสวัสดหัวทาบีเขาก็ นี่ก็ไปตกเลย โธ่ อันนี้ก็ปิ้งกันเรียบร้อยทุกคน ไป กินได้ปะนี่ อืมเอาได้ อืม เชื่อเอาถ้วยมาเนาะ เชื่อถ้วยดิ
เอาไหมเสียชื่อได้ละ เอาเอานะ เสียชื่อจีหน่อยชื่อได้
ตัวช่วยได้
เรียบร้อยบัดนี้ อืม มามาเรียบร้อยแล้วบัดนี้ อืม มามามาหมดเลยบัดนี้บอก
โอ้เก่งไม่ข้าวเยี่ยม
อืม อืม มาบัดนี้ทุกคนกินข้าวเดี๋ยวเด้อบัดนี้เด้อ ข้าวมื้อนี้ก็โอ้อาหารดีขนาดมามื้อแรกกะ อืม โอ้ อ๋อจะไปใหม่นะเลยละอิ่มแล้วบ่ หืม ว้าเด้อ
รีบมาเก็บก็เด้อ
จะไปใหม่กินไข่อิ่มเลย อืม
เลย รีบมาเก็บก็เด้อ
ก็อิ่มไปแล้ว
อืม
มามา มาแล้ว
แม่ปันตาเจ็บท้องเลยแม่ปันตากินชมก่อนเขา อืม อืม ได้แล้วมัน
ไหนอิ่มไข่เนาะ
อืม
ไข่เด้
กินไข่มาสองน้อยจะไปไหมอิ่มพร้อม
โอ้นี่ คันมาละ
พอเท่าไปดำหน้าช่วยเขาแล้ว บนเอากาพุ่นละ
สอง สาม สี
วันนี้หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็ลุยทุกคนไปหาดำหน้าได้ปะนี่ดำหน้ากับหน้าโคกพุ่นละเพราะว่าหน้านี้
่
เขาดำแล้วแหละ มีสองหน้าได้หน้าแม่สะพายไม้ได้ หน้าโลงกับหน้าโคก แล้วก็พุ่นเละหนองกระปาดหนองกระปาดเขายอดเอา นี่แหละกาลกเมื่อเช้านี่ก็ได้สี่สิบมัดทุกคนเลย พอกาเฮามันน้อยนะก็เลยไปเอากาเขานำ นี่ ลึก ปอดหายน้อยกระปอกกระแป๊กได้ยังกะยังประมาณ สา สาวกว่าไหทุกคนเลยแต่ไหน้อยๆแบบนี้ละ ไหละห้าหกมัดกานี่ ตามแคมป่านี่ ไป ลุยลุยลุย พอเกินสองอาทิตย์ <laughs> ทะเลกา
ยังช้า เขาดำห้างเขาไปดำ เขาดำที่ยันมีเรือราที่นี่แก
อืม
ห้าง ห้างก็ไอ้เขาดำเขาดำ
อืม หน้าเขาดีป่ะ
นั่นแล้วมันว่า
โอ้ <laughs> เอาเรียบร้อยไปนี่เรียบร้อยให้นึงแล้วให้น้อยแล้ว มื้อนี้สี่ให้น้อยนี่ประจำเลยทุกคนเลย นี่ ดับง่ายได้เพิ่นคาดไว้จึกจึกมือแล้วจึกมือแล้วเนี่ยปอน
คาดว่า
อืมคาดวาดนี่แต่บีแคนนะเพราะว่ามันบีแมนดินทรายทุกคนเลย ถ้าหน้าค่อยนี่คาดไว้นี่โก้ย <laughs> ช้ำละวิธีไทย อืม แต่นี่มันเป็นดินดะ วันนี้ก็เรียบร้อยสี่ให้น้อยนะก็เดี๋ยวขึ้นดำอยู่เทิงพูดได้ปะนี่ วันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยหลายให้ไปเลยเติบทุกคนเลยเดี๋ยวมื้ออื่นมาต่อไหม ตอนนี้ก็ไถมีปัญหาทุกคนเลยไถหักแล้ว เดี๋ยวเมื่อจอดไถไหม ว่าสิลุยต่อแล้ว ไถมีปัญหาแล้ว เอาวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ชำนี้แล้วทุกคนคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี